สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาสร้างระบบนิเวศเพื่อการดูแลต้นไม้กันนะครับ ระบบนิเวศตรงนี้จะมีนะครับเพื่อนๆดู สระน้ำนะครับ ต้นไม้ที่ถูกน้ำท่วมได้คือไม้ตะเคียนนะครับ ถูกท่วมมา 3 เดือนไม่ตายนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนนี่ก็เป็นมะเดื่อชุมพรนะครับ หรือลูกฉิ่งนี่ครับ ต้นลูกฉิ่งนะครับ ต้นกำลังสมบูรณ์สวยงามเลยนะครับ ออกลูกมาเนี่ยกินไม่ทันแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้พี่เลี้ยงของเขาคือกล้วยนะครับ นี่กล้วยสุดแล้ว หักก่อน หักปลีกล้วยนะครับ โอ้ คือหักยากครับ เหนียวนัก มาด้านนี้ครับ กล้วยนะครับ ก็จะใส่มันเห็ดนะครับ เข้าไปเพื่อนๆ เห็นไหม เครือมันเห็ดนะครับ หัวก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วมานี่ครับ พะยูงนะครับ แล้วก็ด้านล่างพะยูงก็จะเป็นนี่ครับ ผักหวานเนาะ พืชกึ่งน้ำ จิกครับ จิกน้ำนะครับ อันนี้ข้างๆน้ำก็ใส่สะตอได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เห็นไหมครับ บริเวณมุมเดียวเล็กๆตรงนี้เนี่ย มีความหลากหลายอย่างนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสร้างระบบนิเวศที่มีความหลากหลายแบบนี้นะครับ ตามบริบทของพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ ตามความชอบของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็จะมีอาหารกินนะครับ มีที่อยู่อาศัยนะครับ มีความสุขนะครับ กับการจัดการแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ส่งเสริมให้เพื่อนๆสร้างระบบนิเวศที่เหมาะกับตนเองและพื้นที่นะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ